คลิปนี้จะมาสอนวิธีการปักหมุดวิดีโอบน TikTok ในลักษณะนี้นะครับ คนที่มาส่อง TikTok เราก็จะเห็นวิดีโอที่เราปักหมุดนี้เป็นลำดับแรกนะครับ ให้ใช้วิธีนี้เลย เมื่อเราอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok เราแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่วิดีโอที่เราต้องการปักหมุดนะครับ สมมุติว่าเป็นวิดีโอนี้แล้วกันนะครับ ก็กดเข้าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นกดจุด3จุดตรงนี้เลย และกดไปที่ปักหมุดนะครับ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ กดไปเลย โอเค จากนั้นเราสามารถกด back กลับได้เลย นี่นะครับวิดีโอที่เรากดปักหมุดก็จะไปอยู่ตรงแถวด้านบนสุดในส่วนของวิดีโอบนหน้าโปรไฟล์ TikTok ของเรานะครับ ในลักษณะนี้เลย ปักหมุดตรงนี้นะครับสามารถปักสูงสุดได้ 3 วิดีโอนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะเอาวิดีโอใหม่ขึ้น ก็ให้เรานะครับนำหมุดที่เราปักไว้บนวิดีโอนะครับออกก่อน ก็ให้เรากดไปที่วิดีโอที่เราต้องการยกเลิกปักหมุดนะครับ จากนั้นกดจุด3จุดตรงนี้ และกดยกเลิกปักหมุดตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการยกเลิกการปักหมุดของวิดีโอไปแล้ว 1 ตัวนะครับ เราก็สามารถปักหมุดใหม่ได้นะครับ อยากจะปักหมุดวิดีโอไหนนะครับ ก็ปักหมุดในลักษณะเดิมเลย แบบนี้นะครับ โอเค ก็ขึ้นแล้วเนาะ3วิดีโอนะครับ เพียงวิธีง่ายๆแบบนี้นะครับในการปักหมุดวิดีโอบนหน้าโปรไฟล์ TikTok นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปกดดูกันได้นะครับ ก็ตรงนี้จะทำให้วิดีโอที่เราปักหมุดไว้นะครับ มีคนดูมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ และคนที่เข้ามาส่องโปรไฟล์ TikTok ของเรานะครับ ก็จะเห็นวิดีโอที่เราปักหมุดไว้เป็นลำดับแรกๆเลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ